เอาละครับก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับก็ วันนี้อ่ะ ผมก็ได้เริ่มตีมีดแล้วนะก็ <laughs> เหล็กมาส่งนะครับตอนแรกก็ยังไม่ ยังไม่ได้คิดว่าจะตีหรอกครับแต่ว่าพอเหล็กมาส่งแล้วผมก็เลยเออ ลองเหล็กหน่อยแล้วกันว่าจะโอเคไหมนะก็ค่อนข้างเป็นเหล็กที่บางนะ ตอนตัดเหล็กตอนแรกเนี่ยผมคิดว่าโอ๊ยน่าจะสบายหน่อยนะตี ก็เหล็กมัน เออเป็นเหล็ก หน้ากว้างประมาณกี่กี่เซนนะลองวัดดูประมาณ สี่จุดห้า ครับ แต่ก็ มันก็จะความรู้สึกการการตีมก็จะต่างกับแหนบที่มันหนาๆนะ ตอนแรกผมคิดว่าเอ้ยความหนาประมาณบาเลื่อยหนากว่าบาเลื่อยประมาณมิลหนึ่งครับประมาณห้ามิลนะเนี่ย บาเลื่อยนี่จะตีเข้าผมรู้สึกว่าบาเลื่อยจะตีเข้าง่ายกว่าเนาะ อันนี้รู้สึกว่าแข็งดีครับ ในความถ้าผมไม่ได้คิดไปเองนะน่าจะเป็นเหล็กที่คุณภาพดีพอใช้ได้นะ มันเป็นเออเหล็กแหนบที่ว่าที่ร้านเขาบอกมานะ บอกว่ามันเป็นเหล็กแหนบที่ เหมือนกับว่ามัน เหลือจากโรงงานนะครับมันเก่าเก็บนะเป็นเหล็กที่ยังไม่ได้ใช้นะครับแต่เขาตัดตัดหูแหนบออกข้างหนึ่งใช่ไหมแล้วเขาก็ ตีเป็นเศษเหล็กนะแล้วเขาเอามาขายครับ ก็ได้มา ตับหนึ่งละ ประมาณ สามสี่ เส้นนี่แหละเส้นยาวๆประมาณสามเส้นครับตอนแรกคิดว่าจะตีสบายๆนะ ก็ ผมว่าแข็งอยู่พอสมควรนะถ้าไม่ได้คิดไปเองนะครับ น่าจะเป็นเหล็กคุณภาพดีอยู่เพราะว่ามัน เป็นของมีค่อนข้างมียี่ห้อนะเป็นของรถญี่ปุ่นนะครับไดฮัตสุนะ โอ้ยยุงเพียบเลย ครับก็ไม่ค่อยหนาตอนแรกเห็นเหล็กบางๆก็นึกว่าจะตีสบายๆนะก็ผมก็เลยลอง ตีเล่มนี้ดู ก็ชุดนี้จะเป็นเหล็ก จะเป็นมีดที่ไม่หนามากนะครับ ลองทำเล่มเล็กๆดูเพราะว่ามีโอกาสได้ พกมีดเล่มเล็กๆเพราะว่า พี่ชายเอา มีดเก่าๆมาให้ชุบนะ เขาเจอมานะ ผมก็เลยเออมันก็ใช้เล็กๆน้อยๆดีนะผมก็เลยเลยลองทำมีดเล็กๆได้ลองเหล็กด้วยนะเพราะมันมีท่อนสั้นนะครับ ก็เท่ากันเลยแบ่งครึ่งกัน นี่ ก็ตัดนี้ แล้วก็ตัดเฉียงนี่นะครับ ก็ตีเป็นกันด้วยก็เนี่ยเท่านี้ ก็ผมว่าโอเคอยู่นะเหล็ก ถ้าเป็นเท่าที่ผมตีงวดที่แล้วอ่ะมันเหล็กแหนบมันจะต่างกัน อ่ามันจะ เวลามันเริ่มเย็นนะครับเวลาเราตีใช่ไหม เวลามันเริ่มเย็น พอเวลาตีตีตีมันมันจะยังคดได้อยู่นะแต่อันนี้ครับพอพอเวลาเริ่ม เริ่มความเย็นเริ่มนั่นนะแข็งครับแล้วก็เสียงกังวานมากเลยดูดิ นี่ก็เพิ่งผ่านการตีนะยังไม่ได้ชุบยังไม่ได้อะไรเลย ไม่ได้คิดทรงด้วยนะครับ แต่ผมว่าน่าจะแข็งดีเพราะเพราะว่าพอเริ่มเย็นอ่ะ มันเด้งกับทั่งมากเลยนะ ความความรู้สึกผมนะเดี๋ยว เราค่อยมาดูกันนะ ว่าชุบแล้วจะเป็นยังไง แต่ผมว่าน่าจะโอเคครับเหล็กชุดนี้นะ สัมผัสได้ถึงความแข็งเลยนะตอนตีอ่ะ ค่อนข้างเหนื่อยพอสมควรครับ ตอนแรกคิดว่าจะ สบายๆนะ แล้วก็ที่ผ่านมาผมตีใช่ไหมมันมันเป็นหน้า ประมาณหกนิ้วครับ เอ้ยหกมิล แต่นี้มันเหลือ สี่จุดห้า ใช่ไหม ทุกทีผมจะผ่าครึ่งเฉียงๆนะ ถ้าเป็นแหนบหนานะ แล้วก็ตีปั้น ยืดออกมาให้มันเป็นคมมีดให้ใบมันบานออกนะ แต่อันเนี้ยด้วยความที่มัน มันกว้างเท่านี้อยู่แล้วใช่ไหม เราจะใช้การตีอัดเข้าไปแทนครับ ก็มันมันก็ตีคนละแบบนะ อันนี้ก็คือ อัดเข้าไปอัดให้ยาว แต่ว่าถ้าเป็น แหนบหนาเราตีให้มันแผ่ออกมาเนาะ ให้หน้าคมแผ่ออกมา อันนี้ต้องอัดก่อนครับ ให้ได้ทรงที่เราต้องการนะ ก็คล้ายๆตีบาเลื่อยนะ แต่ว่าแข็งดีครับ ก็น่าจะคุณภาพดีอยู่ แล้วก็ ชุดนี้อาจจะนานนิดนึงนะครับ เพราะว่าเริ่มมีงานอื่นๆแล้ว อาจจะนานเลย ก็ขออนุญาตทำไปเรื่อยๆนะครับ ใครที่คอยมีดนะ ก็ยังไม่ได้รับงานสั่งเหมือนเดิมนะครับ เพราะว่าฝนตกบ้างอะไรบ้างครับ นานเลยละ ก็ ถ้าใครเออถ้าผ่านมาสักพักแล้วผมเงียบๆไม่ได้ลงคลิปอัปเดตก็สามารถทักมาขอดูได้นะครับ ว่ามีเล่มไหนเล่มไหนแล้วก็จองกันได้เนาะ ไม่ต้องเสียเงินครับจองนะ แต่ก็อย่าจองเล่นๆแล้วกันนะ <laughs> ครับ ก็ ผมว่าเหล็กดี น่าจะเหล็กดีเลยแหละ ซื้อมาทั้งตับเลยนะครับ สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ เหล็กบางแต่ก็โอ้โหให้ความรู้สึกตอนตีเหนื่อยอยู่นะ หรือว่าผมไม่ได้ตีหลายวันแล้วไม่รู้นะ ก็รอบนี้ก็อุ้ยยุงเยอะ รอบนี้ก็ทำไวหน่อย ทุกทีนี่ของส่งถึงอะไรแล้วก็ยังไม่ได้ตีเลยนะ อันนี้ของน่าจะยัง ไม่ทราบว่าถึงทุกคนหรือยังนะครับ แต่ก็มีเริ่มถึงบ้างแล้ว ยังไงก็มารีวิวให้หน่อยนะครับ ก็มาถ่ายคลิปแจ้งเฉยๆนะ วันนี้ก็ลองตีดูว่าเออเริ่มทำแล้ว แต่ก็รอบนี้น่าจะช้าเลยอะ ผมว่าเหล็กแข็ง โอเค น่าจะประมาณนี้นะ พอยุงเริ่มมาแล้ว ผมก็ ค่อนข้างเหนื่อยนะ โอ้โห เหนื่อยมากเลย บางๆแค่นี้เองนะ อืม รู้สึกความรู้สึกเหมือนตีมีดช่วงแรกๆที่ผมเอาแปดมิลมาตีอะ ตีไม่ค่อยยุบนะครับ ต้อง ต้อง ต้องหัวเต็มแรงนะ ค่อนข้างโอเคนะ ชุบแล้วผมว่าน่าจะดีเลยแหละ อืม ใครอยากได้ให้ทำมีดอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ ถ้าพอทำได้ผมก็จะทำนะครับ แล้วก็มาค่อยมาซื้อกันก็ได้นะ ถ้าเล่มแบบนี้น่าจะอยู่ประมาณ เออ แต่รอบเนี้ยพูดอีกครั้งนะครับ ไม่ ไม่ได้แถมฝักเลยนะครับ เป็นมีดเปล่าๆเนาะ แต่ก็ซื้อไม้มาทำฝักให้อยู่เป็นไม้สักนะครับ อาจจะห้าสิบถึงหนึ่งร้อยบาทประมาณนี้ น่าจะไม่ถึงร้อยหรอกมั้ง น่าจะประมาณห้าสิบบาทนะครับ ผมต้องดูไม้ก่อนว่าท่อนหนึ่งมันทำได้แค่ไหนนะครับ แล้วก็พวกค่ากาวพวกนี้อีกนะ ก็ขออนุญาตคิดหน่อยละกันเนาะ มีดก็จะราคาไม่ไม่ห่างจากเดิมมากครับ เล่มแบบนี้ก็ สามร้อย สามร้อยห้าสิบนะครับ ถูกสุดแล้วนะ แทบจะถูกสุดแล้วมั้ง <laughs> ถ้าแต่งแล้วก็เกือบเกือบหกนิ้วเนาะเล่มนี้เนาะ ก็ทำขึ้นมาเล่นๆครับ แต่ก็น่าจะโอเคละ เป็นแร่ได้เนาะ สวยอยู่ ก็ไม่ได้คิดรูปทรงหรอก ไม่ได้มีสไตล์เป็นของตัวเองครับ ผม ตี มันออกมาแบบไหนก็เอาแบบนั้นอะ ไม่ได้คิดมาก่อน แทบทุกเล่มครับ เหมือนกับว่ามันเป็น <laughs> มีด limited เลยนะ ก็คือว่า ตัดเหล็กมาแทบจะไม่ได้คิดเลยว่าจะตีมีดอะไรก็ตีไป หรือบางทีก็ผมเห็นคอมเมนต์คนมาคอมเมนต์ใช่ไหม ผมก็ พี่ครับอยากได้มีดไอ้นั่นไอ้นี่ ผมก็เลยเออทำให้นะ โอ้ยุงก็มาแล้วนะ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็รอกันหน่อยนะ ใครที่คอยมีดหรือว่าอยากได้มีดอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ เผื่อทำได้จะทำให้นะครับ สวัสดีครับ